สวัสดีค่ะ พบกับพี่เจี๊ยบเจี๊ยบแพลไดอารี่กันอีกแล้วนะคะ เจอกันกับเจ๊กันอีกแล้วในช่องเจี๊ยบแพลไดอารี่นะคะ กลับมากันอีกแล้วสำหรับ episode อี พี สี่ของเจ้นะ บ้าซื้อละลายทรัพย์นะคะ ได้ยินเสียงเจ้ไหม เพราะว่าตอนนี้อะไร เพิ่งเลิกงานแล้วก็ไปฟิตนงฟิตเนสลงฟิตเนสมาแล้วก็กลับมาแล้วรู้สึกว่าเหงื่อแตกเยอะมาก แล้วก็อากาศมันค่อนข้างจะร้อนเพราะฝนมันตกนั่นเอง เสียงดังข้างๆ เป็นเสียงพัดลมเจ้เองอย่าเพิ่งตกใจเจ้นะ เจ้ก็รีบกลับมาแล้วก็เจ้รีบมาอัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็อยากจะมาเม้าท์มอยมากเพราะว่าหายไปนานเนาะก็เลยเออมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังนะคะไปะจะเป็นอะไรกันบ้างอยู่ข้างหลังเจ้นั่นเอง มีไม่เยอะ <laughs> มีสามกล่องเท่าเดิมเหมือนเช่นเคยนะคะ จะมีอะไรบ้างไปรับชมกันในช่องเจี๊ยบแพรไดอารี่กันเลยจ้าไปกันเลย อ่ะค่ะมาเริ่มดูกล่องแรกกัน กล่องนี้จะบอกว่าเจ้ได้แกะดูเล็กๆน้อยๆไปแล้วนะคะ กล่องนี้ส่งมาจากเจ๊ซื้ออะไรจากกล่องเนี้ยจะบอกว่าซื้อเยอะมากช่วงนี้ตามเยอะมากแต่เขาก็ทยอยทยอยส่งมานะ เพราะว่าเจ๊จะส่วนมากจะส่งเป็น อี เอ็ม เอส ซะมากกว่านะคะ อันนี้ส่งมาจากร้าน Beauty Box นะคะ ตัวนี้นะ ก็น่าจะเป็นการสั่งซื้ออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ ข้างในก็จะมาด้วยห่อบับเบิ้ลที่น่ารักมากนะคะ นี่นะ ก็เปิดออกมา อ๋อ <laughs> เจสั่งลิปของ แม็ก นะคะ คือมันมีช่วงหนึ่งที่ แม็ก ลดราคานะ อ่ะ เจสั่งสีตัวนี้ไป นี่ Smoke Almond นะคะ คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ แม็ก ลดราคา นี่ ลิป แม็ก เจสั่ง แม็ก ตัวนี้ไปนะคะ ลิป แม็ก เขาเปิดพี เขาลดราคาอยู่ที่ตกแท่งละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เจก็เลยรู้สึกว่าเจยังไม่เคยมีสีนี้เลย แล้วก็ไม่เคยลองเล่นแพ็กเกจแบบนี้เลย แล้วก็เลยสั่งมาตามมาอันนึงนะคะ เวลาพีของพีสินค้า แม่ค้าเขาจะเปิดให้พี คือรอสินค้าประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ วัน หรือว่า สิบถึงสิบสี่ วัน แล้วแต่แม่ค้าเขาจะพีมานะ เขาก็จะบอกว่าแล้วแต่คนใครที่รอได้ ถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องพรี ไม่ต้องสั่งกับเขาอะไรเงี้ย เจ๊ก็เลยเออรอได้มาไม่รีบ <laughs> เพราะว่ายังไงเงินก็ไม่ได้แบบเออรีบใช้ให้เขานักหนา ก็เงินก็ยังไม่มีด้วยละแก ก็เลยแบบเออรอได้ ก็เลยแบบรอบอกน้องเขาเลยว่ารออะไรเงี้ย อ่ะ ก็เลยได้เป็นสีนี้มานะคะ เนี่ย สี Smoke Almond นะ เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ไม่เคยมีแล้วเจ๊อยากจะลองตัวนี้มาก อุ้ยแก ดูดีเนาะ ดูดีแล้วสี เจ๊สวดให้ดู อุ้ยสีสวย สีสวยมาก เห็นไหม สีสวย คือจะบอกเลยว่าแม็กอะ เจ๊ชอบนะ เจ๊ด้วยความที่ชอบแม็กอยู่แล้ว ลิปของแม็กแต่ละสีแต่ละอย่างชอบอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอแบบเออแบบเนี้ย มันจะเป็นเนื้อแบบชิมมง shimmer ไม่ matte จ๋า ไม่ได้แบบวาวจ๋า ไม่ได้แบบมีความเป็น shimmer จ๋าอะไรเงี้ย มันจะกึ่ง matte กึ่ง กึ่ง matte กึ่งเนื้อแบบ เนื้อ เนื้อ smooth อะ เออ กึ่ง matte กึ่งเนื้อ smooth คือไม่ matte เลยทีเดียวนะ สวยนะ ลอง swatch ดูกับปากได้ไหม เออ เข้ากับสีนี้เหมือนกัน <laughs> สวยสวยสวย บอกเลยว่าสวย อืม กลิ่นก็ไม่ได้แย่ กลิ่นโอเคเลยแหละ เออ ชอบชอบชอบ ตัวนี้บอกเลยว่าเจ้ซื้อมาพรีมาที่อยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แพ็กเกจเขาโอเคนะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นสี Smoke Almond นะที่เจ้พรีมา รวมค่าจัดส่ง รวมค่า อี เอ็ม เอส แล้วบวกค่า อี เอ็ม เอส อีก ห้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บวก อี เอ็ม เอส อีก ห้าสิบ บาท ก็เป็น ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ในแท่งนี้ที่เจ้ละลายทรัพย์ไปตัวนี้ <laughs> แค่ตัวเดียวก็ปาไปครึ่งพันแล้วแก นี่นะ Smoke Almond ผ่านไปอย่าลำไยนาน เพราะว่าฝนจะตกแล้ว อากาศก็ค่อนข้างจะร้อน อ่ะ มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เจ๊จะบอกว่าเจ๊ยังไม่ได้เปิดดู แต่กรีดดูคร่าวๆแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ตัวเองสั่งมานะคะ เออ เพิ่งรู้ว่านอกจากไปรษณีย์ไทย แล้วก็เคอรี่ แล้วก็ยังมีการบริการแบบ Flash Express อ่ะ เออ ก็คือเป็นการขนส่งชนิดหนึ่งอ่ะ เจ๊เพิ่งเห็นก็เลยแบบ อู้ มีแบบนี้ด้วย อันนี้ส่งมาจากร้านคุณก้อยนะคะ อันนี้เจ๊สั่งกับคุณก้อยนะ ตัวนี้นะคะ นี่นะ หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูไปพร้อมๆกัน แกจะบอกว่าถ้าคลิปเนี้ยไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องด่าเจ้นะ ก็ดูดูดูเอา <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดดูให้มันจบ เออ ดูให้มันจบ ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าด้วยละแวกสิ่งแวดล้อมแล้ว <laughs> ฝนก็จะตก ใจก็อยากจะอัดคลิป พัดลมก็เสียงดัง ข้างนอกก็จะมีเสียงแม่แบบแทรกมานิดนึงอะไรเงี้ย เออ แต่ใจฉันอยากจะอัดคลิปมากก็เลยแบบดูให้ฉันหน่อยละกันเนาะ <laughs> โอเค นะ อ่ะ เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น เจ๊คิดว่านะ เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็น palette ของจูเวีย ที่มันเป็น palette แบบเล็กๆน้อยๆ เอ้ย ไม่ได้เอามีดมาเดี๋ยวขอเอามีดมาแล้ว แบลกรรไกร คือมีดอะอยู่ข้างบน มีดไม่ได้เอาลงมา ก็ตัวเนี้ยเจ๊คิดว่าน่าจะเป็น palette ของจูเวีย จูเวีย by จูเวีย อะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็น palette ที่ออกมาแบบ ไม่ใช่ออกมาใหม่หรอก มันเป็น palette เก่าของจูเวียสีเขียวแหละ เดนูเบียน อะไรเงี้ย แต่มันเป็นมาในลักษณะที่เป็น เป็น size mini เออ แต่เขาห่อดีมากเลยนะ bubble เยอะมากเลย แม่ค้าคะ เจ๊ เจ๊จะบอกเลยนะว่า เวลา เวลา เวลาที่
พลตรีกฤษ คงเพียร เบอร์ยี่สิบเอ็ด ผู้ใช้งาน
เขาหาเสียง เดี๋ยวให้เขาไปก่อน
และเพื่อให้โอกาสเพื่อลูกหลานกาเบอร์ยี่สิบเอ็ดในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ฮอดนี้ขอความฮักความแพงความเชื่อมั่นและให้โอกาสในการ
อ่า นี่นะเขาห่อมาดีมากเลยนะ นี่นะ เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ The Nubian True เอ้ยไม่ใช่ The Nubian by Juvia นะ ตัวนี้ อ่า เป็นไซส์มาแบบไซส์มินิ ใครอาจจะเคยเห็นเจ้เวลาเจ้แต่งหน้าเจ้ชอบใช้ตัวนี้ในการแบบ โอ้ แต่งมากเลย คืออันเก่า อุ๊ย แกเขาห่อน่ารักเนาะ ข้างในก็จะมี bubble อีกทีนึง คือกันแตกกันแบบกันกระแทกดีมาก อุ๊ย น่ารักอะ ร้านคุณก้อยน่ารัก คือเจ้บอกเลยเจ้จะเป็นแฟนคลับร้านคุณก้อย เพราะว่าเวลาสั่งซื้อ palette กับนางหรือลิปกับนางเนี่ย ห่อดี ห่อดี ห่อเลิศ ชอบ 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 เออ เขามีการห่อกันกระแทกทุกอย่างดีมากนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะ เปิดออกมา ว้าว ก็ไม่ได้ต่างกันกับ palette ใหญ่นะ แต่เพียงแค่ถามว่าสีมันต่างกันไหม มันก็จะเพิ่มสีให้เราไม่ได้ไม่ได้เพิ่มสี เขาจะแยกสีที่แบบเราจะใช้ประจำประจำอะไรเงี้ยออกมา ก็จะมีสี shimmer อยู่สามสี matte สามสีนะ นี่นะ shimmer สามสีหนึ่ง สอง สาม นี่สามสีนี้ แล้วก็จะเป็นเนื้อ matte ที่สามสีเหมือนเดิมนะคะ นี่นี่ คือบอกเลย palette เนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบแต่งตาโทนสีน้ำตาล โทนสีส้มอะไรเงี้ย โทนที่แบบ แต่ง everyday ได้ แต่งไปทำงานได้ แต่งไปพบแฟนก็ยังได้ แต่งไปกินข้าว แต่งไปปาร์ตี้ได้ตัวเนี้ย ถ้าพกไปไหนแล้วโอเคเลิศ ถ้าเกิดเราใช้ตลับใหญ่พกไปแล้วมันเกะกะ มันค่อนข้างที่จะแบบเทอะทะอะไรเงี้ย เขาก็เลยออกแบบมินิมา แล้วเจ้รู้สึกว่าเจ้ชอบใช้ตัวจูเวีย เพราะเนื้อสี pigment เขาดีมาก บอกเลยว่าถ้าเกิดใครต้องการ palette ที่ราคาถูกๆอะไรเงี้ย The Nubian ตอบโจทย์ได้ คือโอเคเลิศ ตัวนี้เจ้ pre มาในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท คือรวมส่งส่งฟรีลงทะเบียนนะ ส่งฟรีลงทะเบียนหรือส่งฟรีด้วยนะคะ ก็คือคุณก้อยให้ pre มาแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะ เจ้รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มกับเจ้มาก แล้วเจ้ชอบนะ เออโอเคเลิศมาก บอกเลยว่าตัวเนี้ยแนะนำควรมีนะจ๊ะ ผ่านไป รวมค่าเสียหายค่าบ้านรายทรัพย์ของเจ้ไปตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ ตัวต่อมามาแบบอย่างนี้เลย เออเนี่ยมันหนักมาก ตัวนี้หนักมาก จะบอกเลยว่าหนักมาก ก็เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนส่งมาให้ คุณรัชนีกรส่งมาให้ดิฉันนะคะ คือด้วยความที่นางไปประเทศไต้หวันมานางไปเที่ยวไต้หวัน เจ๊ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ไปไต้หวันเหรออะไรเงี้ย เออ ฝากซื้อเลยดีอ่ะ เราก็เลยแบบรู้สึกว่า เฮ้ย ไต้หวันมันต้องมีมาร์ค มาร์คแผ่นชีทเยอะ เรามาร์คแผ่นชีทที่ราคาถูกอะไรเงี้ย เจ๊ก็เลยบอกนางว่าแกดูแผ่นชีทมาร์คหน้าให้ฉันหน่อย ฉันอยากได้แผ่นชีทมาร์คหน้าอะไรเงี้ย เออ นางก็เลยดูให้มา แล้วก็เลยแบบ อู้ เดี๋ยวนางส่งมาให้อย่างนี้นะ อือ เจ๊แกะแล้ว นี่นางส่งมาให้อย่างนี้ ก็จะมีแผ่นชีทที่มาร์กหน้าคละกันไปนะคะ คือนางบอกว่าที่นู่นน่ะถูกมาก ราคาแผ่นชีทมาร์กหน้าถูกมาก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ยังมีอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า โอ้ หรอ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 อะไรเงี้ย อ่ะนางเลือกมาให้เจ้นะ มีอะโลเวล่า ตัวนี้เป็นมาร์กหน้าแบบ เออ ว่านหางจระเข้อะไรเงี้ย น่าจะเหมาะกับเวลาเราแบบต้องการการสมานผิว การแบบทำให้ผิวแลดูเย็น ดูชุ่มชื่นอะไรเงี้ย คงจะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวจะลองใช้ ใช้ ลอง <laughs> เดี๋ยวจะลองใช้สักพักหนึ่งแล้วจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น คิว เท็น อ่ะ นางส่งมาให้เป็น คิว เท็น ตัวนี้อาจจะเป็นการส่งเสริมผิวหน้าให้ดูมีความแข็งแรง เสริมสร้างผิวหน้าให้มีความชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่ะ ตัวนี้ตัวนึงเป็น Pearl ไข่มุกนะ เออ ดูน่าอยากใช้เนาะ เดี๋ยวจะมาแกะใช้ให้ดู อ่ะ Snail Snail ตัวนี้หอยทาก เออ Snail ตัวนี้เจ๊น่าจะแพ้ เพราะเจ๊เป็นคนที่แพ้หอยทากนะ โอ้ อันนี้ก็เป็น Snail เดี๋ยวเราจะมา ไม่กล้าลองใช้เนี่ย เดี๋ยวจะให้คนอื่นใช้แล้วก็มารีวิวให้ดูแล้วว่ามันโอเคไหม Snail นะคะ ตัวนี้อีกตัวนึงเป็น เอ่อ Hydrating Hyaluronic Acid Hydrating นะตัวนี้ เออ อันนี้น่าจะเป็นแบบน้ำๆทำให้ความชุ่มชื้นนะ แบรนด์อันนี้จะดีหน่อย คือเขาบอกว่าทุกอย่างทุกตัวที่เป็นมาร์คของเขาอะ แอลกอฮอล์จะฟรีนะคะ แอลกอฮอล์ฟรี แล้วก็ไม่มีสารพาราเบน สารพาราเบนทำให้หน้าผิวหน้าแพ้อะไรเงี้ย เออ จะเป็นประมาณนี้นะ คือโอเค เดี๋ยวเจ๊จะมาลอง ลองดูก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นเวลาเจ๊แบบก่อนที่จะแต่งหน้า หรือก่อนที่จะรีวิวอะไร เจ๊จะชอบมาร์กหน้าใช่ไหม เดี๋ยวคลิปต่อไปเจ๊จะมารีวิวมาร์กหน้าให้ฟังว่าถ้าใครสงสัยว่าอีเจ๊หน้าหน้าทองเหรอทุกวันอะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันเป็นมาร์กหน้าของฉัน เดี๋ยวฉันจะมารีวิวให้ฟังในคลิปหน้านะจ๊ะ อีกตัวสุดท้ายที่นางส่งมาให้ เออ ตัวนี้จะบอกเลยว่าฉันไม่เคยใช้แก ตัวนี้อะไร เป็นน้ำแร่โอกุมะ โอ้ เขาบอกว่าตัวนี้มันดังมันดีมันเลิศที่สุดในไต้หวันแล้วอะไรเงี้ย แต่เพื่อนอีกคนนึงที่ inbox มาหาเจ้ที่ไลน์บอกเจ้ว่าแกอ้อไปต่างจังหวัด เอ้ยไม่ใช่ อ้อไปต่างประเทศใช่ไหมไปไต้หวันใช่ไหม ฝากซื้อโอกุมะหน่อย แต่มันจะแตกกันแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าโอกุมะอีกตัวที่นางฝากซื้อจะเป็นเขียนตรงเนี้ยมันเขียนว่าด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์อะไรไม่รู้เจ๊จำไม่ได้ แต่เขาจะเขียนว่าด็อกเตอร์ แต่ตัวนี้มันไม่เขียนว่าด็อกเตอร์ไง มันเป็นน้ำแร่โอกุมะเลย ตัวที่เขียนว่ามีคำว่าด็อกเตอร์อ่ะ เขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้แบบผิวแพ้ง่าย เป็นสิว เป็นเสวอะไรเงี้ย เออ มันจะมีสารอีกตัวหนึ่งที่เป็นสารพวกเวชสกินอ่ะ เออ มันทำให้ผิวหน้ามันดูแบบรักษาสิวไปด้วยในตัว อันนั้นไม่ได้มา ได้แบบตัวนี้มาแทนนะคะ ก็แกะมาดูกัน ตัวเนี้ยนางบอกว่ามันตกอยู่ที่ราคาสองร้อยกว่าบาทอ่ะ เออ ตกเป็นเงินไทยนะ สองร้อยกว่าบาทไทยอะไรอย่างเงี้ย เออ ราคามันก็โอเค มันถูกนะ นี่เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ แกฉันไม่เคยใช้ ฉันบอกเลยฉันไม่เคยใช้ของโอกุมะ โอ้ จริง เขารีวิวกันเยอะมากว่าดี เดี๋ยวเราจะมาแกะลองเล่นไปพร้อมๆกันเลย อันนี้อะไร นี่ก็หน้าก็เพิ่งแบบฟิตนงฟิตเนสมา โอ้ เล่าให้ฟังก่อน มีคลิปหนึ่ง มีคนมาคอมเมนต์อะ มี มีคอม คอม เวลาจะด่าใครลิ้นชอบพันกัน มีคนคนมาคอมเมนต์บอกว่าเจ๊ว่า เวลารีวิวอะไรอ่ะ อ่านรายละเอียดในการรีวิวหรือยัง ศึกษารายละเอียดดีหรือยัง แกจะบอกว่าเลยว่าผิวใครผิวท่านไม่เหมือนกัน เจ้เคยบอกไปแล้วว่า คืออย่าเชื่อเจ้ไปลองดูก่อน แต่ความคิดของฉันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เออ ก็มีคนมาว่าฉันนะ ฉันก็เลยแบบ <laughs> ก็ได้วะ ความคิดของฉันมันผิดหรออะไรเงี้ย เออเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกัน จะดูก่อนว่ามันมีกลิ่นหรือเปล่า เออ มันไม่มีกลิ่นเดี๋ยวลองฉีดไปก่อน เฮ้ย ทำไมไม่ออกอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ เย็น ความรู้สึกแรกเหรอ เย็น เย็นสบาย อีกตัวที่สอง ความรู้สึกของนางคือความเป็นฝอยละอองของนางอ่ะ เออ กระจายตัวดีนะ เนี่ย เห็นไหม ให้ความชุ่มชื่นอยู่ โอเค ก็ได้ แต่ถามว่าการ เขาเรียกอะไร ทำให้รองพื้นอยู่ตัว ทำให้รองพื้นเซ็ตตัวนานทั้งวันหรือเปล่า เจ๊ยังไม่ลองนะ อันนี้เจ๊รู้สึกว่าเจ๊มันถูกดี แล้วก็มีคนรีวิวเยอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเจ๊จะมาลองใช้ ลองใส่ ลองใช้สักพักหนึ่ง แล้วจะบอกว่ามันเป็น favorite สำหรับเจ๊หรือเปล่านะ ก็มีแค่นี้ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ไม่ถือว่าละลายทรัพย์ เพราะว่าเพื่อนส่งมาให้ เพื่อนส่งมาให้ฟรีเป็นของฝากจากไต้หวันนั่นเองนะคะ ก็ไม่ถือว่าละลายทรัพย์นะ ก็วันนี้จะมีการละลายทรัพย์อยู่ประมาณสองตัวนะคะ หมดค่าละลายทรัพย์ไปทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ บวกกับ สามร้อยเก้าสิบ เป็นเท่าไหร่ อ่า เท่าไหร่วะ ห้าร้อยสี่สิบ บวกกับ สามร้อยเก้าสิบ เป็น แกฉันตก ฉันตกเลข เป็น เก้าร้อยสามสิบ บาทใช่ไหม โอ้ เกือบเกือบถึงพันเนาะ ประมาณนี้แหละ โอ้ การละลายทรัพย์ อี พี สาม ของฉันนะ ประมาณนี้นะ สามหรือสี่ สี่หรือสาม ก็ประมาณนี้นะคะ อี พี สาม ของเจ้ก็หมดการละลายทรัพย์ไปเท่านี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะ อยากจะให้เจ้ทำคลิป อี พี ละลายทรัพย์แบบนี้ใหม่ แล้วก็จะบอกร้านค้าว่าซื้อที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร การรีวิวสกินแคร์ของอีเจ้จะกลับมาแล้วอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้สกินแคร์ที่รอการรีวิวค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวให้เวลาเจ้นิดนึงให้เจ้มาอัดรีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ คลิปนี้ไปพร้อมกับฝนที่กำลังจะมานะคะ เจ้ไปก่อนสำหรับหน้าอย่างนี้ เพราะว่าต้องรีบไปล้างหน้าออก เพราะว่าไปฟิตเนสมาเหงื่อค่อนข้างจะเยอะมาก คลิปนี้ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้เจ้ด้วยนะ